สวัสดีครับ ผมบินนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ใครหลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับรองเท้านะครับ ไม่ใช่เป็นการมารีวิวรองเท้านะครับ แต่ผมจะมาคุยในเรื่องของนี่เลยครับ เชือกรองเท้านะครับ สังเกตอะไรไหมครับว่าเชือกรองเท้าของเรายาว และมันจะมีตรงนี้นะครับที่คนสงสัยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ตรงที่มีรูเพิ่มมาอีกรูหนึ่งนะครับ นี่เหมือนคู่นี้ นี่ ทีนี้รูที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าไอ้รูตัวเนี้ยมันไว้ใช้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ และก็มีหลายๆคนนะครับบ่นในเรื่องของเชือกรองเท้าว่าทำไมเชือกรองเท้ามันยาวจัง ซื้อมาพันรอบขาได้ สองสามรอบก็ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ที่จริงนะครับมันมีเหตุผลของมันนะครับว่าเชือกรองเท้าที่เขาให้ยาวมาเนี่ยไว้ทำอะไรนะครับ และไอรูที่เราสงสัยอยู่นะครับว่านี่ไอรูที่มันมีเพิ่มมานี้นะครับ ไว้ใช้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าไว้ทำอะไร และเชือกรองเท้าทำไมถึงยาวนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวตากล้องมาหน่อย นี่ รูตัวเนี้ยที่จริงเขาไว้ให้ใส่อย่างนี้นะครับ ร้อยเข้าไปนะครับ นี่ เพื่อที่จะไว้ล็อกข้อเท้านะครับ อ่า นี่เขาไว้ร้อยอย่างนี้นะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าร้อยเข้าไปแล้วจะผูกกันยังไงนะครับ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับการผูกเชือกรองเท้าเพื่อที่จะไม่ให้เชือกรองเท้าหลุดด้วยนะครับ มาเดี๋ยวตากล้องมาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับ นี่ เหตุผลที่เขาให้เชือกรองเท้ามา มายาวนะครับ มันมีเหตุผลของมันนะครับ นี่เราจะต้องเอาเชือกรองเท้ามาร้อยตรงรูที่เขาให้มาเพิ่มตรงนี้นะครับ ที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ร้อยมาอย่างนี้ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ร้อยเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ร้อยอย่างนี้ นี่เลย นี่มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีหูติ่งอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราร้อยมาเสร็จแล้วนะครับ เราเอาอีกฝั่งหนึ่งข้ามมาสอดรูฝั่งนี้ อ่ะ นี่ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะดึง อันนี้จัดเชือกรองเท้าเอาเองนะครับ นี่ดึงอย่างนี้ อ่า แบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนบ่นว่า เอ้ย ทำไมผูกเชือกรองเท้าแล้วหลุดบ่อยจังเลยเวลาวิ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะผูกสองทบนะครับ อ่า นี่ทบแรกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ผมจะผูกลักษณะนี้ อ่า แล้วผมก็จะหันมาอย่างนี้นะครับ ล็อกหนึ่ง อ่า นี่ล็อกชั้นที่หนึ่ง ส่วนมากคนจะผูกแค่นี้ก็จบ ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ วิ่งวิ่งไปแล้วเชือกรองเท้าหลุด อ่า อาจจะสะดุดล้มหรืออะไรก็แล้วแต่เสียเวลาในการวิ่งนะครับ ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการผูกสองทบนะครับ ผมใช้ประจำเลยนะครับ ในการวิ่งแข่งไม่มีทางหลุดนะครับ ทีนี้พอเราผูกได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ จับตรงปลายที่เป็นฝั่งหนึ่งนะครับ ที่มันเลยมาอย่างนี้ ผูกเข้าไปเหมือนผูกเงื่อนตายนะครับ อย่างนี้ นี่ แบบนี้จะไม่ทำให้ เชือกรองเท้าเราหลุดนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับของผมในการผูกเชือกรองเท้าเพื่อ กันเชือกรองเท้าหลุดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หายสงสัยกันหรือยังนะครับ ว่าไอ้เชือกรองเท้าที่เขาให้มายาว และไอ้รูรองเท้าตัวนี้ทำไมถึงมีมานะครับ ที่จริงสองอย่างนี้นะครับ มีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือ เชือกยาวเพื่อที่จะไว้ร้อยรูตรงนี้นะครับ เพื่อไว้ล็อกข้อเท้านะครับ แต่หลายๆคนจะไม่รู้นะครับว่าทำไมถึงเชือกต้องยาวและต้องมีรูตัวนี้ และก็ หลายคนก็จะไม่รู้ว่าทำไมต้อง ร้อยรองเท้านะครับ ตรงรูบริเวณนี้เพื่อที่จะล็อกข้อเท้านะครับ ก็คนที่ซื้อรองเท้ามาแล้วเกิด ปัญหาส้นหลุดนะครับ ก็คือหลุดส้นนั่นเอง ก็คือบางคนอาจจะซื้อรองเท้ามาแล้ว ไซส์มันใหญ่ไปหรือยาวไปนะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการหลุดส้นนะครับ ก็การที่จะใช้เชือกร้อยเข้าไปในรูตัวนี้เพื่อที่จะล็อกข้อเท้าก็จะช่วยลด และก็แก้ปัญหาการหลุดส้นได้นะครับ และก็ดังคลิปที่ผมได้ ทำมาก็คืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็วิธีการ มัดเชือกรองเท้าของผมแบบสองทบนะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหา รองเท้าหลุดนะครับ แล้วก็ช่วยลดปัญหา เชือกรองเท้าหลุดในขณะวิ่งนะครับ เป็นการผูกเชือกรองเท้าแบบสองทบที่ผมได้ใช้ผูกประจำในการแข่งขันนะครับ เพราะว่าจะได้แก้ปัญหา การ หลุดส้นและก็ รองเท้าหลุดและก็เชือกหลุดนะครับ อันนี้ก็ เป็นคลิปรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับ คำถามโลกแตกที่ใครหลายๆคนสงสัยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ารอมาติดตามดูนะครับ ว่าผมจะเอาเคล็ดลับ และคลิปวิดีโออะไรมาให้ดูนะครับ รอติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ